สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าเช้าอเมริกานะคะ 7 โมงเช้าเนาะ จะพาทุกคนมาเก็บกะเพรานะคะกะเพราฝรั่งเนี่ยแหละนะ ไว้กินช่วงหน้าหิมะ มาเก็บด้วยกันนะ เก็บไว้กินช่วงหน้าหิมะ เพราะว่าช่วงหน้าหิมะไม่มีขายนะ เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ๆเลย ความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปลูกผักในสวนแล้วพอได้เก็บกินนะทุกคน เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนอยากปลูกกะเพราติดนะ อยากปลูกผักกะเพราไทยหรือแมงลักติดนะคะทุกคน แต่ว่าเขาปลูกไม่ติดเนาะ มันอยู่ที่สภาพอากาศ บางทีก็อากาศแบบเข้าใจยากยากนะ ไม่ติด พยายามแล้วก็ไม่ติดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ได้ <laughs> ตะกร้าหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เก็บตรงนี้ให้เขาแตกหน่อยนะคะ ให้เขาแตกหน่อย มีอยู่แค่นี้แหละค่ะกะเพรา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ากอ น้อยๆนะ ก็ได้เท่านี้ละ อยากจะเก็บแมงลักนะคะทุกคน ดูแมงลักยอดของเขา น้องแนงน้องแนงขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้สักพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บแมงลักแล้วกัน ดูผักชีลาว ชีลาวงามงาม นี่ก็จะออกดอกแล้วนะผักชีลาว อันนี้ไม่ใช่สะเดานะคะทุกคน ไม่ใช่สะเดา เป็นไม้ประดับเขา ไม่ใช่สะเดานะ บางคนถามว่าใช่สะเดาไหม ไม่ใช่สะเดานะคะ งามงาม ดอกพริกดกมากนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตร เดี๋ยวเราจะบอกสูตรเนาะ สูตรที่เราใช้นะคะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่อะไรก็ได้ 2 ฟอง แล้วก็ผงชูรส 2 ช้อน ผสมละลายให้มันเข้ากัน แล้วก็เทใส่ลงไปในน้ำ หรือตีในน้ำก็ได้นะคะ น้ำใช้ลิตรครึ่งถึง 2 ลิตรนะ แล้วก็ใส่ฝักบัวนะ ลดนะ รดตรงช่อดอกเขาด้วยให้เขาติดแต่ก่อนดอกเขาเหลืองแล้วก็ร่วงเหลืองแล้วก็ร่วงทุกต้นเลยจนเราแบบกูถอนทิ้งดีกว่าไหม นะเพราะว่าเดี๋ยว หน้าหนาวก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ติดแล้ว ลูกออกมาก็ไม่ทันแล้วด้วยความคิดของเรานึกไปนึกมาอ้าว ฉันลืมสูตรฮอร์โมนของฉันเราก็เลยใช้ฮอร์โมนค่ะทุกคนไข่2ฟองผงชูรสตีผสมให้เข้ากันแล้วรดช่อดอกของเขาติดค่ะทุกคน ติดเห็นไหม ติดทุกช่อ ติดทุกช่อดกทุกช่อ นะเหลืองไม่มี เหลืองร่วงไม่มีทุกคนดูสินะ คือผลผลิต ดีมากดีเวอร์ ติด ขนาดผักยังงามอ่ะดูสิผักบุ้งนี่รอบที่10นะถ้าเราจะเก็บไปกินเนี่ย ไอ้กะเพราเนี่ย มากกว่า10รอบแมงลักนี่ก็มากกว่า10รอบ ไอ้นู่นอ่ะ จะ20รอบได้แล้วมั้งผักชีลาวอ่ะ เนี่ย เก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ เนี่ยดกมากทุกคน แต่ถ้าใครมีเครื่องดื่มชูกำลังก็เหยาะลงไปหน่อยสัก2ฝา โอ้โห เร่งอันนั้นเร่งเลยเร่งให้มีผลผลิตอันนี้ยังเร่งแล้วนะทุกคนอันนี้ยังเร่งแล้วนะแค่หลัง1อาทิตย์ทุกคนดูสิ ติดเป็นว่าเล่นเลยช่อลูกเป็นว่าเล่นเลย นะ นี่ก็พริกหยวก พริกหยวกตาเอ๋ ใหญ่วันใหญ่คืนเราไม่มีปุ๋ยใส่นะปุ๋ยเราใช้หมดแล้ว ก็ให้เขาโตไปตามอัตภาพของเขาก็แล้วกัน เฮ้ย เงาะ มีรากด้วยเว้ยติดไหม เงาะ ไม่ติดนะคะทุกคนเงาะตาย เห็นปะ เงาะตาย ตายนะคะเหี่ยวแห้งตายช่างมันเถอะ เดี๋ยวรอสัก พรุ่งนี้ ถ้ามันยาวกว่านี้ค่อยเก็บมัน เก็บแล้วมันจะได้1ถุง2ถุงอย่างเงี้ย ตอนนี้มันก็ได้ไม่เยอะก็เลยยังไม่อยากเก็บ พริก หยวก น่ะโอ้ยตะมุตะมิ นั่นน่ะ โอ้ย งาม งามดูสิดูสิ งามมากตะมุตะมิ โอ้อันนั้นก็โตเว้ย โตจัง โอ้ยถั่วฝักยาวรุ่นนี้ ป๊าดสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดที่นู่น โอ้9 10 11 12ป่ะ จะได้เก็บทีเยอะเลยทีนี้ดูดอกช่อดอกออกมาเต็มเลยนะ โอ้จะได้เก็บเยอะเลย ดู ต้นหอม ก็ยังพอได้เก็บกินอยู่นะ เราได้ยินเสียงหมา ข้างบ้านละกระดิกกระดิกกระดิกกระดิ่งเขาละ แล้วเขาก็ออกมา เดี๋ยวเจ้าของเขาก็ปล่อยออกมา เนี่ยค่ะ นั่นก็โรยผักชีไว้นะ ให้เขาขึ้นอีกเพราะว่าผักชีมันทนหนาว งามมาก งามมาก พริกติดทุกช่อติดทุกลูก ติดยันนี่ดูสิ ติดยันแขนงดูสิแขนงก็ออกมาลูกมันดูสิแขนงอะขนาดแขนงยังออกช่อพริกอะ ดกแค่ไหนถามใจเธอดู เจอฮอร์โมนเข้าไป แต่ถ้าเจอแบบเครื่องดื่มชูกำลังผสมเข้าไปนะโอ้โห สะพรั่ง สะพรั่ง จะเห็นลูกเขาไหลรั่วๆๆออกมาแบบ ประมาณนี้เลยนะ ลูกติดไหลออกมาอย่างนี้เลยนะทุกคนถ้าใส่เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะเครื่องดื่มชูกำลังอะเห็นมีขายอยู่ ในบ้านเขานะกระทิงแดง M100 เห็นมีขายอยู่นะ ถ้าไม่มีก็นะคะตามสูตรเราเนี่ยขนาดสูตรเรานะ ไข่2ฟองผงชูรส2ช้อนตีผงชูรสไข่ให้มันเข้ากัน เหมือนกับเราจะนำไปทอดนะคะทุกคนเหมือนกับเราจะนำไปเจียวอะแล้วก็เทใส่ลงไปในน้ำ ลิตรครึ่งถึง2ลิตร ลดเลยค่ะลดให้ชุ่มเลยค่ะลดผักให้ชุ่มเลยลดให้ชุ่มเลยอันไหนอยากให้มันเร่งไวอันไหนอยากให้มันมีผลมีดอก ลดเลยค่ะน้ำลดไปเลย ดูสิ งาม ผักงาม เราถ่ายคลิปไว้เราก็อยากเก็บไว้ดูปีหน้านะทุกคน ว่าปีที่แล้วเราปลูกอะไร ปีหน้าเราจะได้ปลูกไหมอย่างเงี้ย <laughs> เราอยากถ่ายเก็บไว้ดูนะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ